สวัสดีครับเพื่อนๆชาวพระสมเด็จครับวันนี้วันที่ 12 มีนาคมพุทธศักราช 2565 เวลาราวๆ 9:30 น.ครับวันนี้ผมขอใช้เวลาตรงนี้3นาที5นาที เพื่ออธิบายองค์พระที่อยู่ในมือเนี่ยนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมจะให้ดูครับอันนี้เป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ถ้าในสายตาผมจะมองเป็นพิมพ์ หลวงวิจารณ์เจรไนยเป็นบล็อกที่4แม่พิมพ์ที่4หรือพิมพ์ดี อันนี้เราดูยังไงครับก็ส่วนหนึ่งก็ดูหูด้านซ้ายที่เป็นพระกันที่ว่ากันว่า จะเห็นลางๆนะครับเพื่อนๆนี่ผมพยายามจะให้แสงนะครับ ให้แสงเพื่อจะให้เราเห็นภาพของพระกันหรือหูนะครับ แต่มีอาจารย์ท่านหนึ่งชี้เป็นหลวงสิทธิการโยธาลัง พระองค์นี้ครับเพื่อนๆผมจินตนาการเอานะครับว่า ผมได้มาจากการประมูลพระครับแล้วก็ได้มาในราคาที่บอกก่อนว่าราคาไม่สูงมาก อาจจะอยู่ในกรอบสีเหลืองธรรมดาธรรมดา แต่ทีนี้ถ้าเราพลิกด้านหลังเราจะเห็นประมาณนี้ครับ อันนี้ด้านหลังผมมองว่างดงามมากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับองค์พระคือเรียบครับความเรียบ ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้น ในพระที่มีอายุกว่า100 ปีถูกไหมครับ ยกเว้นกรณีเดียวคือตอนเขาทำกรอบเนี่ยเขาฝน เราจะเห็นว่ามันจะมีเครื่องฝน ที่ช่างทำกรอบนะครับที่จะเป็นตัวฝนพลาสติกเนี่ยไอ้ตัวนั้นนะครับเพื่อนๆผมคาดการณ์ว่าคนที่ทำกรอบเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้เรื่องพระหรืออาจจะหวังดีในสมัยนู้นนะครับ ก็เลยฝนด้านหลังเนี่ยช่วยฝนให้เรียบ แล้ว ก็เลยเกิดภาพนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเราดูยังไงถ้าเราคิดว่าเป็นพระใหม่ก็ไม่ถูกนะ ถ้าเป็นพระใหม่มันก็ไม่ถูกครับพระใหม่จะไม่เกิดเนื้อหานี้จะไม่เกิดรูปแบบนี้นะพระใหม่ก็จะเรียบตึงจริงๆเลยอันนี้เป็นลักษณะของการฝน ก็เลยเกิดความเรียบแต่ก็จะเกิดความเขาเรียกอะไร ความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระอยู่ ถ้าเราไม่มีจินตนาการนะเพื่อนถ้าเราดูพระแบบไม่ค่อยมีจินตนาการเนี่ยนะ พระจะเก๊หมดแหละครับเก๊หมดจริงๆอ่ะเพราะอะไรรู้ไหม แบบนั้นไม่เหมือนแบบนี้แบบนี้ไม่เหมือนแบบนั้นไม่เหมือนองค์ครูองค์นั้นไม่เหมือนองค์ครูแต่เอาเข้าจริงๆนะองค์ครูมีองค์เดียวนะเพื่อนๆองค์ครูมีองค์เดียวองค์ที่เหลืออยู่เป็นองค์พานโลงอย่างที่เขาพูดกันนั่นแหละครับ องค์ครูนี่มีอยู่องค์เดียวลุงพุทธก็มีองค์ครูอยู่องค์เดียวพิมพ์อื่นก็เป็นองค์พานโลงอย่างเดียวเลย เพราะมีองค์ครูแล้วก็ไม่ต้องมีก็ไม่ต้องมีครูอีกถูกไหม เพราะฉะนั้นแต่เป็นองค์ที่เหลือเป็นองค์พานโลงครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นพระไม่แท้นะ ถ้าเพื่อนๆรู้ในความแท้ทันแล้วก็ เราก็จะมีความสามารถในการครอบครองพระนะครับปลายคลิปแล้วครับเพื่อนใช้เวลาตรงนี้3นาทีครับสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ